สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับพี่เมย์อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยพี่เมย์ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับอะไรคะพลังงานทดแทนหรือว่าโซลาร์เซลล์นะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหาหรือว่ามองหานะคะอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะคะราคาดีๆ ไม่แพงถูกๆนะคะ ใช้แบตน้อยๆนะคะ หรือว่าเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานรองรับนะคะ ต้อง Dr. Green นะคะ วันนี้เนี่ยก็มากับ สมาร์ทเทน นะคะ 2 kVA 24 โวลต์นะคะ ราคาตัวละ 9,990 บาทนะคะ สามารถที่จะส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้รับประกัน 1 ปีนะคะ สินค้าพร้อมส่งจากกรุงเทพนะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่คนใช้กันเยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมี solar charger นะคะ ในตัว 50 แอมป์ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็น charger ที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับแผงโซลาร์เซลล์ได้ แล้วก็สามารถที่จะเอาไฟบ้านนะคะ เข้ามาใช้ร่วมกับโซลาร์เซลล์ได้ เพราะว่าเป็นอะไรคะ เพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยแปลงไฟนะคะจาก AC จาก DC นะคะ เป็น AC ออก 220 นะคะ แล้วก็จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ และทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะทำงานนะคะได้อย่างเสถียรและก็เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะณตอนนั้นเนี่ยไฟอาจจะดับนะคะ หรือว่าไฟจะตกเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ก็คือเป็นไฟฟรีนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตั้งก็คืออยากจะลดเขาเรียกว่าลดค่าไฟนะคะ ประหยัดค่าไฟเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะลดค่าไฟได้นะคะ เพราะผลิตไฟเองนะคะ ใช้เองนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ off grid นะคะ คือการติดตั้งการใช้งานไม่ยากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับใครนะคะที่มีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสัก1แผง2แผงเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ 24 โวลต์นะคะ ใช้แบตเตอรี่ 2 ลูกนะคะ อนุกรมกันให้เป็น 24 นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานนะคะ กับอุปกรณ์ไฟฟ้ากับอุปพวกเขาเรียกว่าอะไรอะผลิตไฟฟรี แล้วก็จ่ายที่อุปกรณ์ไฟฟ้าได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยคนใช้กันเยอะมาก รีวิวเยอะนะคะ มีรีวิวด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การใช้งานดี มีหนึ่งหน้าจอนะคะ แสดงสถานะคือตั้งแต่ไฟนะคะ ที่เข้ามาเป็นไฟโซล่าหรือเปล่า ไฟแบตหรือเปล่านะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสถานะอะไรอยู่นะคะ แบตเตอรี่อ่อนหรือเปล่า แบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่า โซล่ามีไหม ไฟบ้านเข้ามาไหมนะคะ ไฟบ้านเข้ามาเท่าไหร่กี่โวลต์กี่แอมป์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ย90 นะคะ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นไฮบริดแล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟตกได้ด้วยนะคะ ถ้าไฟตกเนี่ยมันก็ยังดึงไฟนะคะ มาชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็แปลงแล้วก็จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ขาดตอนนะสำหรับใครนะคะที่ขุดบิตคอยน์นะคะ หรือว่า ทำเกี่ยวกับร้านกาแฟคาเฟ่อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากเป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ Dr. Green ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ